รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คงคานัง สัพพะเทวานัง ชัยชินนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี นายแพทย์สุชนชัยชินนะครับจะเพิ่ง ขอเชิญท่านด้านหน้าก่อนครับ ท่านประธานจะต้อง
ย้อยนะครับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านใหม่ ในขณะนี้ หยุดบุญบริสุทธิ์บุญบรรลุอุปถัมภ์ ผู้ว่าพงศธรบวรแล้วและบุญนี้จะส่งเสริมให้ท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี และบารมีจากวัฒนาอายุสุขภาพสาขาโรงพยาบาลปทุมธานี ในร่มบุญในร่มบารมีของพระเดชพระคือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวัชรญาณมุนีวิปัสสนาจารย์หรือวิปัสสนาธุระหรือหลวงปู่เทียนชัยชยทีโปสิโศกสุขสิริศักดิ์มีหลักฐานขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพานให้ข้าพเจ้าชื่นบานผุดผ่องพ้นผองภัยขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรคไทย
ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงระ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ หังเตสังฆามันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามา มิหัง มิ เตระสา หังเตสังฆามันจะ
สมเด็จพระธีรญาณมุนีสมเด็จพ่อ อย่าทำร้ายพวกพ้องมิตรของเราสุดท้ายมาจากวสังอัศดีนางนิคัตเฉ อีกคนไปหลากหลาย หนึ่งในคติธรรมที่หลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติก็คือพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ อีกท่านหนึ่งนะครับในตระกูลขันทอง ครับเรียนเชิญท่านคุณศรีวัฒนาเพตราครับบริษัทรถยนต์เครือเพตรากรุ๊ปเรียนเชิญคุณอนันต์เพตรา ตั้งแถวเดินแถวเข้าน้อมรับเลย เรียนเชิญท่านนายกชาญพงเพชรครับ อดีตปั๊มปตทสันติสุขเรียนเชิญคุณจิตวิมลกิจเชวงกุลครับ บริษัทตลาดสดอินเตอร์อินเตอร์มาร์ทอินเตอร์
จโย อิจยาสุจยมังคะเล สุปปาตังสุโภติตังสุขโนสุภ
ร่วมในพิธีอันเป็นมหามงคลนี้โดยทั่วกันนะครับ โดยประธาน ดำเนินงานทั้งสองรูป พระเดชพระคุณพระราชเมธาจารย์และพระคุณพระวัชรญาณมุนี บัดนี้ผมประธานน้ำมงคลศักดิ์สิทธิ์ถวายหลวงพ่อพระราชเมธาจารย์และเจ้าคุณพระวัชรญาณมุนีและก็ประทานให้กับเราท่านทั้งหลายในมงคลโอกาสนี้นะครับถึงอีกเลี่ยงทุกพานให้สันวาสิ่งให้ทำบุญเป็นนิจและให้ชีวิตคิดถึง ดังเจ้าพระคุณสมเด็จพ่อ ได้มีปฏิปทาสมณคุณค้ำจุนพระพุทธศาสนา